เพราะว่าใจมันบอก อาจไม่ค่อยพอแต่ฉันก็ยังมั่นใจ ว่าต้องใช่เธอ เสียงหัวใจเรียกร้องแปลกๆให้รู้สึกดีที่มีใคร ขอเชื่อหัวใจตัวเอง แค่สักครั้งหนึ่งถึงแม้ว่ามันเป็นเพียง ที่ตัดสินใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักเธอทำให้ฉันไป
เพลงนี้นะครับ ขอมอบให้ทุกท่านนะฮะที่มาร่วมงานในวันนี้นะขอให้ทุกคนโชคดีนะสุขเกษมสุขเกษมเปรมปีขอให้รวยขอให้รวยนะ ถ้าเราได้เจอ กันอีกสักครั้งอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้ลืมเรื่องเก่า หากคำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรักเธอได้เสมอ
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้อีกแล้วไป ว่าเธอดึงดูดเข้ามายิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจเธอมา รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคือเพลงเพลงหัวใจ เลยหัวใจมันแรงเราใจเต้นรำฟังเรื่อยไปไม่มัวไม่คงในของเรา จากคืน นี้เราก็คือไม่ค่อยเงียบเหงา ในทางการเสียงเพลงในใจ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันมันกังวลแค่ไหน บางครั้งต้องพูดอะไรออกไปอยากจะขอให้เธอฟังแต่ถ้าเธอไม่ฟังให้ฉันต้องเสียใจ ว่าความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ไม่ท้อกันเรายังมีกันใช่ไหม ไม่เจอกันคงยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูด นี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้บอกกับฉันให้ฉันใจสักทีว่าความรักมันยังคงเหมือนเดิมใช่หรือไม่ แต่ความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่หนึ่งคนที่เราเกิดมามันเหนื่อยใจแต่ไม่ครั้งฉันอาจไม่รู้สุดท้ายที่รออยู่ที่อะไร โอ้ แค่ความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่หนึ่งครั้งทำไมถึงเขาไม่เคยได้อยู่คนเดียวยังไม่พอแต่พอที่มันคงต้องทำให้ใจเจ็บช้ำ ใจไม่ไหว เวลายังนาน ที่เธอจะทิ้งกลับมา หวั่นไหวยังเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวันมันต้องคอยห่างเท่าไหร่ อดใจไม่ไหว ทุกทีที่เจอ เพียงแค่แอบเพ้อมองตาเธอยิ้มไหมแค่เข้าไปใกล้ ทุกคืน จนต้องทำตัวสั่นไหว ช่วยบอกได้ไหมเธอ
ใครที่อายุเยอะแล้วนะครับขอมอบให้เพลงนี้ครับสวทุกท่านนะครับ โถใครจะเชื่อว่าแค่ลูกเสืออายุมากแล้วสามสิบอย่างแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าเดี จะใช่มะพร้าวเนื้อตาลน้องเอ๋ยมามันเราที่ตอนสามสิบ โอ้แม่แก้มสองยิ้มสามสิบดูเสียงสู้
ฝันถึงภาพเธอเสมอ อยู่เสมอไว้ตอนเรานอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้าง อยากจะรู้ใจเธอ ฝันถึงวันแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งอยู่ข้างข้างเธอฝันให้มีครอบครัวของเราฝันว่าเราจะไปด้วยกันเป็นเรื่องราวความฝันจากฉันก็กลัวอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทุ่งลุยลายนะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากยังทุ่งลุยลา ไปจากบ้านนาที่เกิดได้ก็ไม่ไม่ ที่เคยมาวันนั้นคุยก็ยังอาวรณ์กำลังกอดคอฉันอาวรณ์อะไร อยู่แค่ ใจแม่ อยู่แค่ใจแม่ เด็กกับความคิดถึงกำลังมา วุ่นวายหายใจก็ได้ไม่ทัน อยู่บ้านนาป่าดอนยังบางเลงก็ได้เก่งเพียงกายคงจำเพียงสักผู้บากกับใจเคยเปลี่ยนไปหัวใจมันคงแน่เดียว อยู่เมืองหัวใจแม่เดียว อยู่เมืองหัวใจแม่เดียวต้องเอาลูกเขาเลี้ยงยังเปลี่ยนใจตัวเอง ไม่รู้ไม่ใจที่ไอ้น้อยแอบฟ้าหัวควายเลี้ยวฟ้าอะไรกันเดินเท ที่เป็นเสียงร้องมาจากอะไรเอง ที่เป็นเสียงร้องมาจากอะไรเองคำว่าเสียงเพลงก็เหมือนทุ่งลุยลา ได้ยินเสียงดังตึงตึงเอวกะทึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเลงเป็นแอวเพลง แล้วเรา บอกเข้าใจคือกันจากว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่าเป็นนั่งจริงจังย้อนควายตังแต่ปีก่อน แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดังดังปัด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 แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่น เสียงดัง ดังปัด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  ดีใจจังมาเจอแม่ห่างจังเต็มตาหล่อนนั่นนะอายุเอาไว้ลำเกินสาวสองหน้าตาท่าทางเสน่ห์และมีเสน่ห์เป็นกองลองคือพี่เคยขับกองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันจันนะจ้าพิมพ์ใจห้องใดแล้วก็ดูอบายปืนไฟของไล่แหลกลานเอาไฟดับปันทั่วพันลายดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ดีกว่าสาวๆนักเรียนบอกแม่ห้างจังเจ้าซักกว่าสาวๆนักเรียนบอกโอ้น้ออายคิดต่ เขาจะสาวแม่ห่างคนงามทำแม่เอ่ยเคยมีแฟนก็ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนั่นน่ะเอ่ยเคยเตวเคยปอจะพอว่ากับสาขา ห้ามแต่ไว้ก็บอกฟังได้น้องเอ่ยไอ้บังเอ่ยแม่ห่างหัวใจ
หมดเพลงเล่นแล้วนะเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ มอบให้ทุกคนเลยนะสำหรับช่วงเวลานี้นะมันเป็นช่วงเวลาที่ เราจะได้อยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันแล้วจริงๆนะฮะ สัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้าเนาะเราก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วอยากให้พวกเราช่วยกันร้องนะใครร้องได้ร้องเลยนะครับผมพี่เฮงขึ้นเลยครับผมเจ็บสุดท้ายก็เก็บ เก็บมาไว้ทุกอย่าง แม้ไม่มีทางให้กลับไปช่วยกันร้องหน่อยแล้วเอ้า นี่ไว้ให้ดี ไม่มีวันเลือนหาย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี ไอ้จะมีเราและนายเสมอ พร้อมกันดังๆ หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะ ขอบคุณที่ยังดูพวกเรานะพวกเรานักดนตรีตัวเล็กๆหลายสามคนสี่คนนะฮะตัวเล็กนะ ก็วันนี้นะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวบอกวิตัวเองหน่อยครับบอกวิตัวเองหน่อย เฮ้ยขอให้ลูกๆทุกคนโชคดีครับผม